ใน คำศัพท์ต่อไปดูซิ Match these words Match these words หมายถึง เอาคำเหล่านี้ไปเติมนะไปให้สัมพันธ์กับคำที่ให้มาพระ ราชโอรส เติมหรือยังคะกับเมื่อกี้นี้ เติมหรือยัง คำศัพท์ที่มาเรียนเขียนไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยทำไปแล้ว พระราชโอรส เอาไปเติมข้างหลังคำศัพท์เมื่อตะกี้เนี่ย เติมหรือยังเติมแล้วเช็คไปด้วยพระราชโอรสหรือแปลว่าลูกชาย พระราชธิดาเติมคำอะไรเอ่ย daughter daughter ลูกสาวหรือพระราชธิดา ใครยังไม่เติมเติมหรือยังคะ เติมแล้วนะ พระราชบิดา father พระราชมารดา mother พระเชษฐา แปลว่าอะไรคะ เดี๋ยวคำนี้ไปเติมข้างหลังอีกยังมีคำศัพท์ให้เติมอีกพระเชษฐาแปลว่าอะไรลูก พี่ ชาย พระเชษฐภักขินี พี่สาวพี่สาว เอาละ เอาละคำเมื่อกี้นี้ King's son ลองแปลความหมายสิคะ King's son แปลว่าอะไรเนี่ยคำนี้ คะ King's son เติมไปเลย Who is King's son? เติมพระราชโอรส นะเอาคำเมื่อตะกี้นี้ก็มาเติมเห็นไหมคะให้สัมพันธ์กัน King's son ลูกชายของกษัตริย์ได้ไหมไม่ได้ต้องใช้คำว่าพระราช โอรสก็คือ ใคร คือลูกชายนั่นเอง ต่อไป คำศัพท์อีกคำหนึ่ง His Royal Highness Crown Prince พระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนักเรียนอาจจะไปเจอในหนังสือพิมพ์นะจดคำศัพท์คำนี้อีกคำหนึ่ง His Royal Highness Crown Prince His Royal Highness Crown Prince พระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ยากนิดนึงแต่ทำความเข้าใจไปเรื่อยๆก็จะง่าย ใช่ไหมคะพุทธิพงศ์ จดคำศัพท์ไปด้วย His Royal Highness Crown Prince อักษรย่อก็คือใช้ตัวหน้าตัว H ตัว R ตัว H อันนี้ His Royal Highness Crown Prince ต่อไปนะ จดให้เป็นตัวหน่อยค่ะคุณภวัตคุณคมสันคุณพีรพงศ์ คุณนพดลนักเรียนบันทึกให้เป็นตัวอักษรหน่อย นักเรียนอ่านพร้อมกัน King's Son King's Son His Royal Highness Crown Prince His Royal Highness Crown Prince His Royal Highness Crown Prince วรวียังไม่อ่านเลยนะ ต่อไป number 2 King's daughter King's daughter พระ ราชธิดา เราจะใช้จาก his เปลี่ยนเป็นอะไรแล้ว her Her Royal Highness Princess Her Royal Highness Princess เปลี่ยน his เป็น her เพราะเป็นผู้ หญิง Her Royal Highness Princess จาก Prince ก็เป็น Princess พระราชธิดา เป็นคำนำหน้าพระนามนั่นเอง นะคำเหล่านี้ไม่ยากแต่นักเรียนก็ทำความเข้าใจไปด้วย Her Royal Highness Princess How many king's daughter? How many king's daughter? มีพระราชธิดากี่พระองค์ คะ The king, the nine king มีพระราชธิดากี่พระองค์ ให้ไปสืบค้นมานะ มีพระราชธิดากี่พระองค์ สามพระองค์ใช่ three โอเค Number three คำต่อไป King's mother. King's mother. Mother แปลว่าอะไร แม่ แม่ของใคร แม่ของ พระราชา แต่เราต้องใช้คำทับศัพท์ว่าอะไรเอ่ย พระราชมารดา มารดาแปลว่าอะไรลูก แม่ พระราชมารดา อันนี้คุณครูบอกพระนามเลยนะคะ สมเด็จพระศรีนครินทร์นะ เพราะเราเรียนรัชกาลที่ 9 นะคะ สมเด็จพระศรีนครินทร์ is King's mother สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราช ชนนีนั้นเป็น พระราชมารดาของรัชกาลที่ 9 นักเรียนเกิดทันไหม เกิดไม่ทัน เพราะว่า สวรรคตประมาณ 10 ปีได้แล้วเนาะนักเรียนคงเกิดไม่ทันนะ เกิดทันก็อาจจะตัวนิดเดียว King's mother หรือเราเรียกว่าสมเด็จย่าใช่ไหมคะ สมเด็จพระศรีนครินทร์ ต่อไป Have you finished? เดี๋ยวจะมีคำอ่านด้วยนะ นักเรียนพยายาม จดให้ทัน King's Mother สมเด็จพระศรีนครินทร์ Number four, King's Father. Father แปลว่าอะไรคะFather แปลว่าพ่อ พ่อหรือบิดา พระราชบิดา King's father is Prince Mahidol of สงขลา Prince Mahidol of สงขลา ก็คือ พระ ราชนกใช่ไหมหรือพ่อนะซึ่งเป็นพระโอรสของรัชกาลที่5แสดงว่ารัชกาลที่ 9 เป็นอะไรกับรัชกาลที่ 5 เป็นหลานใช่ไหมคะนักเรียนต้องเรียงลำดับให้ถูกนะคะเพราะว่า สมเด็จพระ กรมหลวงสงขลานครินทร์เป็นพระราชโอรสของรัชกาลที่5นะ King's father พระราชบิดา Prince Mahidol of สงขลา คุณครูไปช้านิดหนึ่งเผื่อนักเรียนจะได้ทำความเข้าใจตามไปด้วย โอเค Have you finished? Number 5 King sister. Sister แปลว่าอะไร พี่สาวหรือน้องสาวของพระมหากษัตริย์นะเราเลย แปลคำราชาศัพท์ว่าพระเชษฐภัคคินี Princess กัลยาณิวัฒนา Sister of Revered King ภูมิพล Princess กัลยาณิวัฒนา Sister of Revered King ภูมิพล What is the Night King's name? พระนามของพระมหา กษัตริย์องค์ปัจจุบันชื่ออะไร พระนามว่าอะไร ท่องได้นะ เดี๋ยวเราเรียกว่าคิงภูมิพลนั่นเอง ชัยกรจดให้ทันด้วยครับ Princess กัลยาณิวัฒนา Sister of Revered King ภูมิพล เขียนบ่อยๆลายมือจะได้สวย By number 6 คำต่อไป นะ King's brother King's brother พี่ชาย brother แปลว่าพี่ชายหรือน้องชายแต่ในที่นี้ แปลว่าพี่ชายหรือเราใช้คำว่า พระเชษฐา King อานันทมหิดล King อานันทมหิดล หรือ The Eighth King รัชกาลที่ 8 นั่นเองนะเป็นพระเชษฐาของ คิงภูมิพลนะ Please underline ขีดเส้นใต้กูเอาแค่นี้คำศัพท์ เอาคำศัพท์ไว้แค่นี้นะคะนักเรียนจะได้ ทำไมคะคุ้นเคยกับคำว่า King's brother King's sister King's father King's mother King's son King's daughter นะซึ่งตรงกับคำราชาศัพท์ว่าอะไรนั้นคุณบูรณาการกับวิชาภาษาไทยนะไปท่องมาด้วยนะว่าแปลว่าอะไรนะคะ ต่อไปยังไม่ต้องจดตรงนี้ How many kings are there in Chakri Dynasty? ตอบปากเปล่าสิคะ How many kings are there in Chakri Dynasty? Nine nine มี9พระองค์ What are the king's name? What are the king's name? มีพระนามว่าอะไรบ้าง Number one ตอบสิคะ King Rama the First King Rama the First อ๋อหรือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช Next King Rama the Second พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัย King Rama the Third พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว King Rama the Fourth พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว King Rama the Fifth พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว Next, King Rama the Sixth พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว King Rama the Seven พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว King Rama the Eight พระบาทสมพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล King Rama the Nine
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
เรา รู้จักนะทั้งหมดเลยนะคะ King Rama ที่ King Rama นะเราเป็นคำที่เรา พูดถึงพระนามของไดนา จักรี Dynasty นะคะราชวงศ์จักรีนั่นเอง พรุ่งนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับพระราชประวัติของรัชกาลที่ 9 ให้นักเรียนไปสืบค้นมานะคะ พระราชประวัติของพระองค์ท่านนั้นเป็นพระโอรสของใคร มีพระราชโอรส พระราชธิดา และพระมเหสีพระนามว่าอะไรบ้างในวันพรุ่งนี้ และอย่าลืมไปท่องคำศัพท์มานะคะ โอเค See you again on Friday. Goodbye.